ชุดต่อไปเป็นชุดของคำตอบที่เป็นสูตรนะครับ ชุดนี้ควรจะดูรูปประกอบด้วยเพราะมันมีรูปเข้ามาเกี่ยวข้อง เริ่มกันข้อแรกเลยเป็นรูปของ คานที่มีสอง support โจทย์รูปนี้จะมีสามข้อ ถ้าเจอคำตอบ ที่ส่วน มี แปด ส่วนสี่ส่วนหก ดับเบิลยู แอล ส่วนแปด ดับเบิลยู แอล ส่วนสี่ ดับเบิลยู แอล ส่วนหก ถ้าเจอแปด สี่ หกให้เลือกตอบส่วนสี่ ถ้าเจอส่วนแปดส่วนสี่ส่วนหกให้เลือกตอบส่วนสี่ ข้อต่อไปถ้าเจอ ดับเบิลยู แอล ส่วนสี่ส่วน แปดส่วนสองคือแปด สี่ สองให้ตอบส่วนสอง ข้อนี้ ดับเบิลยู แอล ส่วนแปด ดับเบิลยู แอล ส่วนสี่ ดับเบิลยู แอล ส่วนสองให้ตอบ ดับเบิลยู แอล ส่วนสอง ถ้าเจอ สาม ดับเบิลยู แอล กำลังสองให้ตอบส่วนแปด ถ้าเจอ สาม ดับเบิลยู แอล กำลังสองให้ตอบส่วนแปด ก็คือรูปนี้เป็นคานยื่น สาม ดับเบิลยู แอล กำลังสองให้ตอบส่วนแปด ถ้าเจอ ดับเบิลยู แอล ส่วนแปดส่วนสี่ส่วนหกให้ตอบส่วนสี่ เจอ ดับเบิลยู แอล ส่วนแปดส่วนสี่ส่วนสองให้ตอบส่วนสอง ถ้าเจอ ดับเบิลยู แอล สาม ดับเบิลยู แอล กำลังสองให้ตอบข้อที่เป็นส่วนแปด จำได้นะครับ มีตอบส่วนสี่ส่วนสองแล้วก็ส่วนแปด ต่อไป ข้อนี้โจทย์ไม่ซ้ำไอ้คำตอบไม่ซ้ำถ้าเจอ W ศูนย์ L ให้เลือกตอบส่วนสาม W ศูนย์ L ให้เลือกตอบส่วนสาม ข้อต่อไป ซิกมา เอ็ม ซี เท่ากับศูนย์จำเลยซิกมา เอ็ม ซี เท่ากับศูนย์ เป็นรูปคานยื่นแล้วก็มีลอกห้อยข้อนี้คำตอบไม่ซ้ำ ซิกมา เอ็ม ซี เท่ากับศูนย์ ข้อต่อไป เป็นเรื่องของแรงเสียดทานหาค่าแรงเสียดทานน้อยที่สุด โจทย์จะให้กระบอกสูบ A เท่ากับหนึ่งร้อยมวล C เท่ากับสองร้อยคำตอบก็คือเอาหนึ่งร้อยหารสองหารด้วยสองร้อยเท่ากับ ศูนย์จุดห้า เอาหนึ่งร้อยหารด้วยสองร้อยตอบ ศูนย์จุดห้า ตอบข้อสาม ศูนย์จุดห้า ข้อต่อไป โจทย์ให้กล่องมาข้อนี้จำคำตอบไม่ซ้ำ H เท่ากับ เอ็ม จี แอล ส่วน สอง พี H เท่ากับ เอ็ม จี แอล ส่วน สอง พี H เท่ากับ เอ็ม จี แอล ส่วน สอง พี ข้อต่อไป โจทย์ข้อนี้มีสามข้อ เป็นกล่อง B อยู่บนกล่อง A แล้วก็มีแรงดึง P ที่ สี่สิบห้า องศา ถ้าถามจำนวนแรงให้ตอบ สี่ แรง ถามจำนวนแรงให้ตอบ สี่ แรง ถ้าถามแรงดึงเชือกให้ตอบ ที บี เท่ากับ สาม เอ็น ให้ตอบ ที บี เท่ากับ สาม ถามแรงดึงเชือกตอบ ที บี เท่ากับ สาม ถ้าถามแรงเสียดทานตอบ เอฟ เอ เท่ากับ เก้า ถ้าถามแรงเสียดทานให้ตอบ เอฟ เอ เท่ากับ เก้า มีตอบ สี่ ที บี เท่ากับ สาม เอฟ เอ เท่ากับ เก้า โจทย์จะเหมือนกันแต่ว่าคำถามต่าง ข้อนี้ตอบ ที บี เท่ากับ สาม ส่วนข้อนี้ตอบ เอฟ เอ เท่ากับ เก้า ข้อต่อไป ข้อนี้จำเลยคำตอบไม่ซ้ำ T ส่วน L ตอบ T ส่วน L เจอ T ส่วน L ก็เลือกเลย T ส่วน L ชุดต่อไปเป็นชุดของ Zero Force Member ชุดนี้ควรจะดูรูปจากโจทย์ประกอบด้วยเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นรูปให้รูปมา ข้อคำถามชุดแรกจะเป็นคำถามที่เกี่ยวกับชิ้นส่วน ถามจำนวนชิ้นส่วนของ Zero Force Member ว่ามีกี่ชิ้น ถ้าเจอในรูปถ้าเจอมุมเซตาตรงมุม D ตรงชิ้นส่วนตรงมุม D มีเซตาถ้าเจอมุมเซตาตอบ สี่ ชิ้นส่วน หรือจะจำเป็นสี่ต้าก็ได้ ก็คือออกเสียงคล้ายกัน ถ้าเจอเซตาหรือสี่ต้าให้ตอบข้อสี่ เซตาสี่ต้าเนี่ยตอบสี่ สี่ชิ้นส่วน ถ้าเจอโครงถักที่ถามชิ้น Zero Force Member แล้วไม่มีไม่มีมุมเซตาให้เลือกตอบ สาม ชิ้นส่วน ในรูปไม่มีมุมเซตาถาม Zero Force Member ให้ตอบ สาม ชิ้นส่วน แต่ถ้าเจอคำตอบถามถามจำนวนชิ้นส่วน Zero Force Member เหมือนกัน แต่ถ้าเจอคำตอบเรียงกัน ห้า หก เจ็ด แปด เป็นโครงถักเนี้ย เป็นคำตอบเป็น ห้า หก เจ็ด แปด ให้ตอบ เจ็ด เจอคำตอบที่ ห้า หก เจ็ด แปด เรียงกันให้ตอบ เจ็ด ชิ้นส่วน ตอบ เจ็ด ชิ้นส่วน ห้า หก เจ็ด แปด ตอบ เจ็ด ชิ้นส่วน ถ้าเจอรูปนี้ถามแรงกระทำที่เป็นศูนย์ให้ตอบข้อหนึ่งเลย มีครับมีสองรูปเหมือนกัน ตอบข้อหนึ่งทั้งสองรูป ทั้งสองข้อเลย ถ้าเจอรูปแบบนี้ ให้ตอบมีแรงเข้ามาที่ แปดจุดสี่ เค เอ็น ให้ตอบข้อหนึ่ง มีชิ้นส่วน เอ บี แล้วก็ชิ้นส่วน เอ ซี เอ บี กับ เอ ซี ตอบข้อหนึ่งนะครับ ถ้าเจอเจอรูปแบบนี้แล้วมีแรงกระทำเป็นศูนย์ให้ตอบชิ้นส่วน เอ บี กับ เอ ซี ตอบข้อหนึ่ง ข้อต่อไป เป็นรูปของโครงถัก หาชิ้นส่วนแรงทำที่เป็นศูนย์ อันนี้ให้ตอบข้อสี่ บี ซี และ เอฟ จี บี ซี และ เอฟ จี บี ซี และ เอฟ จี ขนานกันโดยสองชิ้น บี ซี และ เอฟ จี ข้อต่อไปรูปนี้มีสามข้อ คำตอบก็คือ ถามว่ามีกี่ชิ้น ตอบสองชิ้น ชิ้นไหนบ้าง ก็ริมล่างขวา ริมล่างขวาก็คือ ดี อี กับริมบนขวาก็คือ เอ อี ตอบสามข้อคือริมล่างขวา A ดี อี กับริมบนขวาก็คือ เอ อี คำตอบคือสองชิ้นที่มีแรงกระทำเป็นศูนย์ ดี อี เอ อี แล้วก็สองชิ้น ข้อต่อไป จากรูปชิ้นส่วนใดที่แรงกระทำเป็นศูนย์ ข้อนี้ให้มาหลายหลายชิ้นส่วนเลย หาคำตอบที่มีหกคู่ มีหกชิ้น ก็คือ ตอบข้อสาม A B B C C H D G D E และ E G ตอบข้อที่มีหกชิ้นหรือหกคู่ หกคู่ของตัวอักษร ข้อไหนมีหกชิ้นหกคู่ของตัวอักษรตอบข้อนั้นเลย โอเค จบสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวไปต่อกันคลิปหน้าครับ